ไปปึ๊บ elnuk จิ๋ว elnuk จิ๋วสับเรียก elnuk โอ้โห elnuk จิ๋วมาอีกหนึ่งตัวสับเสียงลูกปึ๊บตัวเดียวเองอุ้ยมาอีกตัวอ๋อเพราะตัวนี้สับเข้าไปแก้เข้าไปนี่ elnuk สับเข้าไปสับเข้าไปเรียกมาอันนี้ก็สับเข้าไปเราตัวเป้งนะตีได้อันนี้ลากไปกองทัพ elnuk ลงไป ปึ๊บโอ้โห สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโบปานะครับวันนี้เราจะมาเล่น deck อะไรที่น่าอยู่ไหนอยู่ไหนก็เกือบเกือบมีนเหมือนกันนะก็คือ deck elnuk นั่นเอง elnuk ก็คือพวกตัวเนี้ยตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะที่เป็นการ์ดใหม่ก็คือเมื่อลงมาจะ create elnuk ใน top หกของ deck เรานะแล้วก็เอามา combo กับอันนี้ก็คือเรียก elnuk เมื่อเล่นนะเราจะเรียก elnuk จากหกใบบน deck นะถ้ามีก็เรียกลงมาเลยแล้วก็สลับแล้วก็สลับเข้า deck นะซึ่งเราจะเอามาเล่นคู่กับอะไรอะ เราจะเอามาเล่นคู่กับเซนจูนี่กับเอสเรียลนะแล้วก็การ์ดต่างๆนานาเดี๋ยว deck ก็เอาไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวตั้งชื่อใหม่ก่อนไม่เท่ซะเลย con นี่ elnuk เป็น win con ของเรานะเดี๋ยวเรามาเล่นดูกัน ตอนที่เล่นก็สนุกดีนะแบบมี elnuk โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะเข้ามาถือว่าสนุกใช้ได้ เดี๋ยวต่อไปเรามา deck จริงจังกันหน่อย deck เลิก deck อะไรอะ เอ็กโคกันสักทีนะโอ้ ไพ่กับมิดฟอร์จูนซึ่ง น่าจะเป็นเอาปลาปลากัดอะมาตีเพื่อให้มิดฟอร์จูนได้ ซึ่งเคยจัดแล้วแต่มันยังเล่นไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่นะ ก็เลย เอาอะไรดี ยังไงก็ต้องมีตัวกันเราเก็บไปครับเอสเรียลหนึ่งใบ เราได้เซนจูนี่มาโอเค อันนี้น่าจะเป็นแบบเลิก เลิกที่มีมิดฟอร์จูนด้วยคิดว่าประมาณนั้นนะโอ้ไม่มีก็โดนไปก่อน สวยงามครับ เก็บรอบมาหนึ่ง เราก็มีหลายอย่างนะเอสเรียลก็ได้เอออันนี้ก็เมื่อ predict นะจะ create สาม copy การ์ดที่เราเลือกนะเข้า deck ก็คือเราก๊อป elnuk หรือก๊อปการ์ดดีๆก็ได้เพราะว่ามันเป็น predict ไงเราไม่แน่หรอกว่าเราจะได้อะไรนะ นี่ไง เสกปลากลับเข้า deck ไปแล้ว แล้ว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 ตีทำไมอ่ะ ไม่ได้จะเอามาใช้กับมิดฟอร์จูนหรอถ้าเขาจะเอามาใช้กับมิดฟอร์จูนก็ไม่ควรเอามาตีเล่นเท่าไหร่นะ โอเคครับต่อไป สามเรา predict ดีกว่านะไป predict ครับ อืมเอานี่มาเอา elnuk สับ elnuk เพิ่มเข้าไปนะแล้วก็ predict เอามาไว้บนสุด
Looking for trouble? It found you.
มีมิดฟอร์จูนอันนี้ตีได้ เขาไม่กันอยู่แล้ว ได้เก็บรอดมาอีกหนึ่งครับ มาเลย elnuk ลูกพ่อ stat ถ้าได้สามได้สามสี่ก็ถือว่าโอเคนะแบบเบิ่มเบิ่มดีอยู่ เขาไม่ติดเลิกนะก็ถือว่าดีไปครับกันไปก่อนหนึ่งตัว
Mwah.
เดี๋ยวลง elnuk ไปกันมิสฟอร์จูนได้ กันได้หลายตัวอยู่ แล้วก็สับ elnuk เข้าหกบนของเด็ก ที่จริงเราควรเล่นตอนที่มี elnuk ค่าไล่ห้านะ มันจะได้แบบ เรียก elnuk มาได้ แบบเบิ่มๆหลายเต็มสนามอะ แต่ว่ายังไม่เจอเลยสักใบ อันนี้สับเข้าไปบนหกของเด็ก ซึ่งเดี๋ยวเราได้ขึ้นมานี่มีห้า ลงเลสเรียลไปนะครับ ไปหาอะไรยิงมิสฟอร์จูนยิงปลาเขาหน่อย เยอะซะเหลือเกิน อันนี้ตีได้นะ อันนี้ก็ตีได้เหมือนกัน ตีได้หมดครับ ไพ่เขาเพิ่งสาม เพิ่งได้เลิกมาหนึ่งอะ เพราะว่าอันเนี้ยมันไม่ค่อยติดเลิกไง ก็เลยเล่นแล้วรู้สึกไม่ค่อยเข้านะ ไพ่ก็เลิกน้อย มิสฟอร์จูนก็ต้องพึ่งแค่ปลาอย่างเดียวในการ ที่จะ อะไรอะ ที่จะได้ตีเพิ่มอะ ที่จริงใส่สเกลไปด้วยแหละนะ แต่ว่า มันก็ยังยากอยู่ดีนะ ที่จะเล่นปกติยังดีกว่า ได้ elnuk มาเพิ่ม ตี elnuk มา ติดเลิกไหม ติดด้วย เขาตุ้งแช่ ตุ้งแช่เพื่ออะไรไม่มี คิดไม่ ออก
Make it interesting for me.
ข้ามไปอะ อ๋อ จะฆ่า elnuk เรา กระโดด อ๋อ โดนไม่พอ ถูกแล้ว เอา elnuk ไปอีกครับ แต่ว่าอยากได้ elnuk ตัวค่าได้ห้า แต่มันแรนดอม elnuk นะ เพราะฉะนั้นอาจจะได้ค่าได้ห้ามาก็ได้ เออ แต่บอร์ดเราเต็มแล้วเนี่ยเราต้อง
Cover me, Crackshot. You got it, Captain.
เคลียร์บอร์ดเราหน่อยละ ปึ๊บ ได้ elnuk มาครับ แต่ว่าเรา
You own.
ต้องเคลียร์ไพ่ อ้าวมิด ไอ้มิติช็อต เคลียร์มิดฟอร์จูนเขาอะ ตอนนี้บอร์ดเต็มแล้ว เราต้องเคลียร์บอร์ด elnuk ตัวนี้ไปอยู่ที่พีโตเวอร์ได้ยังไง ไม่รู้ครับ จับไปทดลองอะ เป็น ร่างจิ๋วของ ตัวนี้ ไม่ใช่ไหม ทำไม อันนี้ตัวขาวนี่ โอ้โดนจิ้ม ฮะ เอา เอาไพ่หนี โอเค ก็ได้ ก็ได้ให้ครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตีให้หมดครับ เอาตัวนี้ไปด้วยนะ เผื่อเขาจะได้เอามากันจะได้ดี ขึ้น
Came a long way from both.
แต่แล้วเขาก็ต้องกันให้หมดด้วย ไม่งั้น โอ้ โชคดีอะเนี่ย แต่ว่าไม่พอ เดี๋ยวไม่พอ เกือบแล้ว <laughs> เกือบง้างไปแล้ว จะใช้ Fury of the North แต่ต้องห้ามานานะ ใช้อันนี้หนึ่งมานา เฮ้ย ก็แตกพอดีนี่หว่า อันนี้ธรรมดาธรรมดานะ เดี๋ยวเราไปดูเกมต่อไปดีกว่า เจอเลิกแบบเต็มตัว ไพ่เลิก เร็กไซเลิก เร็กไพ่นั่นเอง ไพ่เลือดเท่าไหร่อ่ะเลือดสามยิงไม่ตาย สองอันนี้เก็บไว้แล้วกัน ได้มิติก ได้จั่ว ได้แช่ ได้พรีดิก ไปก่อน โอ้ เจอตัวเลือดเยอะซะด้วย ข้ามไปสิ ทำอะไรไม่ได้ โอ้ อันสองเนาะ อันนี้ปล่อยเข้ามาได้อยู่นะ แต่เอาไปจั่ว ให้ตัวนี้ตีมาจะได้ตาย นอกจากเขาจะไม่ตี ซึ่งเขาก็ไม่ตี อู้ เล็กไซอยู่บนสุดครับ ทุกคน ตอนนี้เขาเรารู้แล้วมีเล็กไซอยู่บนสุดนะ เพราะว่าเอฟเฟกต์เมื่อกี้ต้องมีเล็กไซนะไอ้ม่วงๆแล้วเราก็โอเมนฮอกไป ไป buff ก่อน ตีไปครับ damage สอง ได้ไปสี่ เขาไม่น่ามากัน แต่ก็มากันอยู่ มิติช็อตเก็บเอาไว้แล้วกันนะ เดี๋ยวไปยิงตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้มันเปียซ้ำอันตรายกว่า แต่ก็เท่นะ มีโทเชนด้วย เขาไม่ลงเล็กไซนะ เพราะว่า ยังไม่คุ้มเท่าไหร่ ยิงไปครับ เดี๋ยวเราพิดิกหา elnuk มาเล่นซะหน่อย ไม่มาสักที elnuk elnuk จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอ้โห ไม่มีอะไรน่าเอาเท่าไหร่เลย ถ้าอย่างนี้แปะถ้าเราไม่เลือกแปลว่ามันไม่สับอะไรเข้าเด็กเพิ่มใช่ไหม ไม่รู้อะ ไม่เป็นไรครับ ตาเธอหน้าเรา ตีเต็ม ปึ๊บ หกเจ็ด damage โอ้โห ตัวเบิ่มๆเริ่มมาแล้วว่ะ อันนี้อีกสาม damage ซึ่งต้องเลิกสองสามครั้ง อู้ elnuk มา จะติดไหมเนี่ย เรายังไม่ได้สับอะไรเข้าเลยนะ อันนี้เขาติดเลิกแน่นอนตอนนี้ เดี๋ยวยิงอะไร โอ้โห ไม่ทำอะไรซะด้วย โอ้ สับอะไรอะ สับเล็กใส่เข้าไปนะ เราจั่วการ์ดหน่อยนะ ให้เอสเรียมา elnuk จะมาไหมเนี่ย เสียงดู ปรึ๊บ ตัวเดียวเอง อุ้ย มาอีกตัว อ๋อ เพราะตัวนี้สับเข้าไป สับเข้าไปปุ๊บ มันก็เอาตัวนี้มาเลย โอ้ ไม่เลว อย่างนี้ก็ไม่เลวนะ เนี่ยเห็นปะ มันสับอันนี้เข้าไปแล้วมันก็ เรียกตัวนี้ออกมาต่อเลย โอ้ ใช้ได้ ใช้ได้ เขา เชฟสโตนเลยว่ะ ใช่ไหมกำมัด เชฟสโตน ถูกต้องครับ วันนี้เราเบิ่มๆมาก อู้ มี elnuk อีกตัว แต่ว่าเราลง เอสเรียลไว้ก่อนนะ เอสเรียลอีกสี่ โอ้โห ตี elnuk elnuk ตัวเป้งๆ ถ้าอยากฆ่าก็ต้องตัวนี้อ่ะ ไปครับ ลาก่อน elnuk ของเรา แต่ถ้ามีอีกตัวก็โอเค อันนี้ตีได้ ตีได้ ตีได้หมดอ่ะ ตีไปเลย เสียงมันเกรงขามซะเหลือเกินว่ะ ทำอะไรไม่ได้ครับ แต่ว่าเราเคลียร์ ไอตัวเลิกตัวเป้งได้ เซอร์ซ่า เรดเดอะอันเดอร์เทนทันชอล อ่านยากมาก ชื่ออะไรวะเนี่ย สาม สี่ ห้า แล้วก็หก โอ้ เอสเรียล level up พอดีนะ ไปครับ ถ้าเรามี elnuk จิ๋วเยอะๆ เราก็จะนี่ได้ ที่จริงเราจบได้นะ อันนี้ แล้วก็ แช่เข้าไป นี่ elnuk สับเข้าไป สับเข้าไปเรียกมา อันนี้ก็สับเข้าไป อืม ใช้ได้ปะ ตัวนี้มาสวยงามเลย ติดปึ๊บ ปึ๊บปั๊บ แล้วเราก็แช่เขา เขาก็ ลงเล็กไซมาแบบเสียเปล่า เรียบร้อย เล็กไซหมดค่า เพราะว่าจบ turn ก็กลับเข้า deck ลงมาตอนนี้ก็แบบเสียเปล่า เอาใส่เกี่ยว โอเค ใส่เกี่ยวไป เกี่ยวแล้วอะไรต่อ ใส่เกี่ยวแล้วก็มันจะ challenge กับตัวที่แข็งแกร่งที่สุด อ้าว ยอมแพ้อยู่ดี โอ้ elnuk ทำให้เราบอดหนาเยอะขึ้นเหมือนกันนะเนี่ย ไม่เลว ไม่เลว คราวนี้เจอ เอ็กโคซิเลียน โคซิเลียน เอ็กโคซิเลียน โอ้ เอา elnuk elnuk เก็บ elnuk ใหญ่ๆไว้ตัวเดียวพอ เพราะว่ามันต้องอยู่บน top of deck นะ มันถึงจะเรียก เพราะฉะนั้นก็ตัวอื่นที่ไม่ใช่ตัวเนี้ยก็เก็บเข้าไปได้ นอกจาก elnuk จิ๋วอ่ะ อันนั้นพอเก็บได้อยู่ แต่ว่า ก็เก็บได้แหละ แต่ว่าไม่ต้องเก็บไว้ก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าเนี่ยเวลานี่ลงใช่ไหม เรียก elnuk จิ๋ว เอลนุ elnuk จิ๋วก็จะสับตัวเข้า deck มา แล้วก็เรียกออกมาเลยทันที เพราะฉะนั้นจะรับประกันเราได้สามตัว แน่นอนก็คือ elnuk นี่ elnuk นี่ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่สุ่มมา อันนี้เขา predict ได้ลงมานะ แล้วมีตัวนี้ด้วยเหรอ ตรงนี้ไหมครับ elnuk แบบตัวเป้งๆของเรา เอาไปแลกกับตัวนี้ก็โอเค เอสเรียลเราจะตีไม่ได้ ตีได้ก็ไม่ค่อยคุ้มนะ ต้องฆ่าด้วยอะไรสักอย่างก่อน มีโทเชน แต่ว่าลง elnuk ไปครับ ตัวใหญ่ มีเอสเรียล เอ้ย ไม่ใช่ เอโค ตัวจิ๋วมากัน ถูกต้อง เดี๋ยวเราก็ ยิงเอ็กโคได้ อันนี้ก็ได้ แล้วก็หลายๆอย่าง ได้หลายอย่าง มาอย่างนี้ก็สวยสิ ไปครับ เอ็กโค โดนวัวตบไปก่อน elnuk elnuk มันเป็นอะไร กวางปะ เนี่ย elnuk จิ๋ว นี่ อึ้ง มีอะไร buff ไหม deck นี้ deck นี้มี มี Sharpstone แต่ว่ายังไม่ลง landmark เลย เพราะฉะนั้นมันก็บวกแค่หนึ่งอะ ไม่มีทางพอ เรียบร้อย แต่ก็ได้ไอ้ predict ไปนะ time trick เอาล่ะได้เวลาแห่งความจริงจัดไป ปึ๊บ elnuk จิ๋ว elnuk จิ๋วสับเรียก elnuk โอ้โห elnuk จิ๋วมาอีกหนึ่งตัวสับปึ๊บปึ๊บปึ๊บแปลว่าหมดแล้ว ทำไมได้ทำไมไม่ได้แต่ว่าไม่เป็นไรนะอะไรหก top of deck ก็เวลาเรียกอีกตัวเราก็น่าจะได้แล้วแหละ เรียกตัวนี้ไปก็เบิ่มเบิ่มครับเบิ่มเบิ่มบอกเลย
That's new. You're provoking it.
turn หน้า turn หกเราเซนจูไปลากตีดีกว่า เขาไม่อยากไม่ predict ด้วยนะเขาทำอย่างอื่นแทน เอามาซิลเลียน deck นี้ซิลเลียนกับเอโคนะไม่มีซิลเวีย ถ้ามีซิลเวียก็นั่นหน่อยแต่ว่าไม่มีก็ดี อ๋อยิงยิงเราเลยว่ะไตรบีบ
I refuse.
แต่ว่าเราตัวเป้งนะตีได้อันนี้ลากใส่นี่แล้วก็ตี เอลนึก elnuk ค่าไล่ห้านี่มันบางๆนะ แบบแก่แล้วไงแก่แล้วอ่ะแก่แล้วก็ให้ลูกๆตี แต่ว่า เรายังมีอีกเยอะ elnuk อ่ะ เนี่ยแบบแก่แล้ว มีตัวจิ๋วตัวกลาง โอ้ elnuk มาอยู่ นี่แล้วอ่ะ
Oh man, I missed you too.
I miss you too อ๋อสองตัวนี้รู้จักกันนะฉะนั้นลาก่อนเอโค ไม่ได้ตีหรอก โอ้ไม่พอนะต้องมีอีกอัน อ้าว <laughs> เอาคำนวณผิด ของ elnuk ดีกว่า อันนี้บอร์ดเรานำโคตรโคตร เราตีเขาก็ต้องเอามากัน นะครับโดนทำบอมไปหน่อย จิ๋ว ขี้ประติ๋วอ่ะเพื่อนโอ้โหได้ elnuk แบบตัวนี้มานี่ ไปไปไป ไปกองทัพ elnuk มีค่าไล่สองของแมวนะแต่ว่าเขาไม่ได้มีแมวเลย ยิงหนึ่งตัวก๊อป elnuk ไป <laughs> เอา elnuk เข้า deck ของตัวเองเนี่ยนะไม่ค่อยคุ้มนะ สำหรับเขา สำหรับเรามันสบายมากเพราะเรา deck elnuk ไง ทำ predict ครับ ลงเล่นก็ได้นะมีหลายตัวเลย อันเนี้ยเป็นตัวที่เสกมาลงไป ปึ๊บโอ้โหตัวเป้งมาอีก elnuk แบบ unlimited อะ แบบมีเรื่อยๆ
Interesting reaction. I'll make a note.
เรียบร้อยครับสู้ elnuk บอร์ดหนาของเราไม่ไหวว่ะ โหดเกินว่ะ elnuk เรา และนี่ก็คือ elnuk นะครับ บอกเลยว่าตัวเป้งและบอร์ดหนามากเลยนะสำหรับ elnuk ของเรา สามารถลงได้เรื่อยๆทำให้เราบอร์ดบอร์ดหนาบอร์ดเต็มเรื่อยๆเลยอะแบบ mid range อะครับและนี่ก็คือ deck elnuk นะที่เป็น win con หรือเปล่าไม่รู้แต่ตั้งชื่ออย่างเงี้ยมันเท่ดี และนี่ก็คือ deck elnuk นะครับใครอยากเอาเล่นก็โค้ดอยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าเป็น deck อะไรก็รอดูแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับ
We lose.